นกนกนกยิงไม่ทัน <laughs> ยิงไม่โดนหรอก ยิงไปงั้นนะ ลูกกระสุนฟรี เผื่อฟุก เผื่อนกมันตกใจเสียงปืนแล้วก็ตาย เราต้อง เอ้า ยิงโดนด้วย <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะล่าไปเรื่อยๆ ถ้าเจอตัวอะไรผมก็จะยิงนะ ไปปลดล็อก นี่ไง หางขาว นะ หางขาวหางดำมันเยอะนะแถวเนี้ย หรือยังสดใหม่อยู่ อาหารเต็มเลย เป็นแหล่งอาหารมีหน้ามันถึงให้เราแบบ สร้างที่ยิง แคมป์ยิงสัตว์ โอ้ นี่ไง แหล่งอาหาร กวาง หมู โอเค กวางหมูเยอะมาก นกนกนกยิงไม่ทัน <laughs> ยิงไม่โดนหรอก ยิงไปงั้นนะ ลูกกระสุนฟรี เผื่อฟุก เผื่อนกมันตกใจเสียงปืนแล้วก็ตาย ไป เราจะไปวิ่งออกสำรวจ เจอตัวไหนผมก็จะกระหน่ำยิง นี่เจอแหล่งอาหารอีกแล้ว เราต้อง เอ้า ยิงโดนด้วย <laughs> ยิงมั่วๆเผื่อโคตรเยอะเลยนะ แต่ยิงโดนอ่ะ นกมันตกใจตายอ่ะ ที่บอกเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ ไม่น่าเชื่อยิงแบบเผื่อไปเป็นแบบกิโลเลยนะ โอ้ย ลูกกระสุนไม่เหมาะกับมัน คาร์ดหนึ่ง เราก็จะไม่ได้ อะไรอยู่แล้ว เป็นเพราะว่ามันน่าจะเป็น ตัวเมียปะ เออ ตัวเมีย เออเฮ้ย ยิง เอ้า ยิงโดนพอดีด้วย กระดูกสันหลังด้องเลย เรียบร้อยจ้า ฝีมือเหมือนกันนะเรา <laughs> <laughs> ยิงแบบมั่วๆเลยนะ กะจะไม่ถูกเลย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ผมไม่เคยยิงได้เลยนะ ตอนที่ผมเล่น เล่นไปเมื่อที่บอกอะ ตอนที่มันแจกปีฟรี เมื่อสองปีที่แล้วของ อีพิกอะ แล้วผมลองเล่นดูเล่นโคตรยาก ฆ่าอะไรไม่เคยได้ ยิงแล้วไม่ตาย ยิงแล้วหนีตลอดเลยนะ เฮ้ย มีกำลังใจละ ทำให้ผมอยากแบบ เออ อยากได้ ดี แอล ซี เลยนะ ดูทรงแล้วเนี่ย เหมือนมัน มัน มันปรับอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราไปดูคลิปมาแล้ว ผมไปดูคลิปศึกษามานะ ที่บอกไม่อย่างนั้นเล่นไม่ได้ขนาดนี้ตั้งแต่ อี พี แรกๆนะ แต่ภาพมันสวย ขึ้นด้วยมั้ง ความรู้สึกผมนะ ผมไปดูเขาบอก ปัจแก้มันเข้าจุดสำคัญคือกระดูกสันหลัง พวกกระดูกอะไรพวกนี้มันจะยิงเข้าก็ได้เยอะ อันนี้